สวยงามไหมท่านผู้ชม ข้างล่างมีปลานะครับท่านผู้ชมเนาะ ภาพสวยๆนะครับท่านผู้ชมที่ปราสาทภูมิโปนท่านผู้ชม สวยงามท่านผู้ชมเนาะ บรรยากาศร่มรื่นท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง คนส่องเลขท่านผู้ชมเนาะ แต่วันนี้เรามาขอสัมภาษณ์คุณแม่เนาะ ว่างวดที่ผ่านมาคุณแม่ถูกหวยกันบ้างหรือเปล่านะครับ
แม่แม่ตรงนี้ไม่ถูกแต่คนอื่นเขาถูก
อ๋อเขาถูกเนาะถูกเยอะไหมแม่
จ้า ไม่ได้เยอะเท่าไรหรอก
อืมแต่ก็พอได้
ก็ยังไม่ได้ เขายังไม่ได้เข้ามาเส้นมาไหว้นะถ้าเขามาเส้นมาไหว้แล้วก็จึงรู้ว่า
อืม อ๋อ
คนที่ไหนที่ไหนถูกมั่งอันนี้ยังเลยก็เพราะ
อืม ครับ
มีบุญออกพรรษาเนาะ
อืมวันนี้เป็น
ก็ จ้า
วันออกพรรษา
จ้า
เขาก็จะมาหลังออกพรรษาเหรอแม่
จ้า
ครับ ได้ข่าวว่าเขาถูกเยอะบ่
ไม่เยอะหรอก
ไม่เยอะแต่ก็พอได้
จ้า
อื มเขาถูกตัวไหนแม่
อันเก้าห้าห้าเก้าที่เลขอันนั่นแหละ
อ๋อห้าเก้าเก้าห้า
จ้า
แล้วเลขข้างบนล่ะเก้าสามมีคนถูกไหม
ถูกมั้งนิดนิดหน่อยหน่อยก็ก็เล่นนิดหน่อยมันก็ถูกนิดหน่อยนั่นแหละ
ครับ <laughs>
จ้า
ก็เล่นไม่เยอะใช่ไหม
จ้าเล่นไม่เยอะ
อืม ก็พอได้นิดหน่อยเนาะ
จ้า
ครับ แล้วช่วงนี้เป็นยังไงเงียบไหมที่ปราสาทภูมิโปน
ไม่ค่อยเงียบเท่าไรหรอก
ก็มากันเรื่อยๆเนาะ
จ้า
ครับ เอาคุณแม่เชิญชวนคนที่จะเข้ามาเที่ยวที่นี่หน่อย ให้เขาเข้ามาเที่ยวให้เขาเข้ามากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ คุณแม่เชื้อเชิญหน่อย
พูดยังไงเนาะ ให้ให้พูดยังไง
ก็แม่ก็พูดมาวะแม่ก็เชิญท่านผู้ชมมาเที่ยว
อ่าเชิญท่านผู้ชมมาเที่ยวด้วยเถอะ สงสารบ้านพุงโปนหน่อยจ้า
ก็แม่แม่ก็จะได้มีรายได้เนาะ
จ้า
ครับก็คุณแม่ก็เชื้อเชิญนะท่านผู้ชม ใครที่อยู่ในละแวกนี้หรือที่ใกล้หรือไกลนะท่านผู้ชมเนาะก็อย่าลืมมาเที่ยวที่ปราสาทภูมิโปนนะครับ
มากราบไหว้สักการะ
มาทำบุญเนาะมาขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนทองรวมทั้งพ่อแม่ที่อยู่ปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชม
จ้า จ้า
ก็มา ท่องเที่ยวกันได้เนาะมาซื้อของไปไหว้นะท่านผู้ชมที่อยู่ฝั่งนู้นหรือว่าจะเป็นที่ของที่ระลึกนะท่านผู้ชมเนาะก็อย่าลืมเข้ามา เที่ยวที่ปราสาทภูมิโปนกันนะท่านผู้ชม
ข้างบนท่านก็ให้แล้วตัวสาม มีสามมีเก้ามีสี่
ครับข้างบนท่านก็ให้แล้วนะงวดที่แล้วเนาะ
จ้า แต่ดวง
แล้วแต่ดวง
ของเรายังไม่รับ
ครับแล้วแต่ดวงของแต่ละคนเนาะแม่
จ้า จ้าแล้วแต่บุญเขา
ครับ ครับ แต่อยู่สักครู่หนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะเราก็จะไปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองนะครับเดี๋ยวตามแอดมินไปนะท่านผู้ชม เราเข้าไปดูตัวเลขด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ ไปแม่ไป เดี๋ยวมาดูนะครับท่านผู้ชมว่าวันนี้แม่ตะเคียนทองจะให้ตัวเลขเราตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวค่อยๆส่องกันก่อนนะท่านผู้ชม สาธุแม่ตะเคียนทองจ๋า ช่วยเขียนตัวเลขให้ด้วยนะแม่นะ เหมือนงวดที่แล้วนะแม่นะงวดที่แล้วให้ถูกทั้งบนทั้งล่างเลย แม่ให้ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยงวดนี้ก็ขอให้ปังๆ นะแม่นะ นั่นเห็นไหมตัวเลขขึ้นมาแล้วแม่ ตัวเลขขึ้นมาละแม่เขียนให้ละ เห็นไหม ในโทรศัพท์แม่เห็นไหม
อะไรแปดห้า
เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับท่านผู้ชม จับตาดูให้ดีนะผู้ชมว่าตัวเลขตัวไหนนะผู้ชมเพราะว่า งวดที่แล้วแม่ตะเคียนทองท่านให้ถูกทั้งบนทั้งล่างนะผู้ชม คลิปนี้สำคัญนะผู้ชมเนาะเพราะว่า
ตรงนี้ชัดนะ
แม่ตะเคียนทองท่านก็จะ ให้ตัวเลขขึ้นมาเลยโดยที่เราไม่ต้องลูบนะท่านผู้ชม เพราะแม่ตะเคียนทองท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆนะท่านผู้ชมเนาะ ใครก็มาขอโชคขอลาภขอ สิ่งต่างๆกับแม่ได้นะเพราะแม่จะดลบันดาลให้ได้นะครับท่านผู้ชม
แม่เป็นคนใจดี
ชื่อแม่ชื่อแม่อะไรนะ
สวรรค์มาลา
แม่สวรรค์มาลานะครับท่านผู้ชม แม่ตะเคียนทองชื่อสวรรค์มาลานะครับท่านผู้ชมสาธุแม่สวรรค์มาลา ช่วยเขียนตัวเลขให้ลูกชัดเจนด้วยนะครับ คลิปนี้ขอสามตัวตรงๆนะแม่นะ ขึ้นตัวเลขให้ลูกด้วยนะ แม่เห็นเลขตัวไหน แม่เห็นไหม แม่ดูตรงนี้นี่
อะไรอะไรเลขแปดและเลขสาม
แม่เห็นตัวไหน
มันจะมาบอกเก้าเก้าหก
แม่เห็นเก้าเก้าหกป่ะ
จ้า หกแปดห้า ถ้ามองอย่างนี้ก็หกแปดห้า
แม่เห็นหกแปดห้าป่ะ
จ้า
แม่เรามาชี้ดูสิ
นี่นี่ตรงหน้าหก อันนี้แปดนี่ห้า แปดตรงกลางหกนี่หก
หกอยู่บนหรืออยู่ล่าง
อยู่ติดเลขแปดอันนี้
อ๋อแม่เห็นเลขหกอยู่ติดเลขแปด อ่ะแม่เห็นสามตัวใช่ไหม
จ้าหกแปดห้า
แม่เห็นหกแปดห้านะครับท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันหรือเปล่าครับท่านผู้ชม เลขห้าอยู่ตรงไหนแม่
นี่นี่เลขห้า
เลขห้าอยู่ติดเลขแปดบอก
จ้า นี่
อืม อ่ะเดี๋ยวมาถามแม่ดีกว่า แม่เห็นเลขอะไรนะครับ
หกแปดห้า
หกแปดห้าอยู่ติดกันไหมครับแม่
อยู่ติดจ้ะ
อยู่ติดกันเลยอ่ะแม่มาชี้ให้ให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
นี่หก
แม่ หกอยู่ตรงไหนแม่
นี่แปด นี่นี่หก
หก
นี่แปดนี่ห้า
แปดอ๋อ แม่ท่านเห็นหกแปดห้านะผู้ชมเนาะ หกแปดห้านะผู้ชม หกแปดแปดหกนะผู้ชมเนาะแปดห้าห้าแปด หกห้าห้าหกนะผู้ชม หกกับเก้าตัวเดียวกันนะผู้ชมเนาะก็อย่าลืมซื้อ เก้าห้าห้าเก้าไปด้วยนะท่านผู้ชมเผื่อตัวเก่ากลับมานะผู้ชม หกแปดห้าใช่ไหมแม่
จ้าหกแปดห้า หนึ่งเจ็ดเนี่ย
หกแปดห้ากับหนึ่งเจ็ดบอก
จ้า
หกแปดห้าแล้วก็เห็นหนึ่งเจ็ดด้วยนะท่านผู้ชม หกแปดห้านะผู้ชมเนาะ หกแปดแปดหกนะผู้ชมเนาะแปดห้าห้าแปด หกห้าห้าหกนะผู้ชมรวมทั้งหนึ่งเจ็ดด้วยนะท่านผู้ชม เห็นชัดไหมแม่
เห็นอันอันนี้แหละ นี่แปดห้าแหละ
แปดห้าชัดบอก
จ้า
หกชัดไหมแม่
หกก็ชัดถ้ามองมองอันนี้เป็นแปดก็ได้นี่เป็นหก
อืม อืม แปดหกหกแปดนะผู้ชมเนาะแปดห้าห้าแปดนะผู้ชม รวมทั้งหกห้าห้าหกรวมทั้งหนึ่งเจ็ดนะผู้ชมเนาะ ตัวตัวไหนชัดกว่ากันแม่ชัดทุกตัวไหม
ชัดชัดชัดอันนี้แปดใหญ่มากเลย
อืม แล้วก็อะไรอีก ห้าก็ใหญ่ไหมแม่ห้าใหญ่ไหม
ห้าใหญ่
ห้าใหญ่ เอามาฟังคุณแม่พูดดีกว่าท่านผู้ชม เอาคุณแม่เห็นตัวเห็นชัดเจนไหม
มัน มันไม่ค่อยชัดเท่าไรหรอกกลัวมันไม่ถูกนะเหมือนจะโกหก
อืม
พี่น้องอย่าไปเชื่อเลยเรื่องอย่างนี้
แล้วแต่ดวงใช่ไหมแม่
จ้าแล้วแต่บุญวาสนาแล้วแต่ดวงของเรา
อืมเอาแม่มาชี้ใหม่อีกรอบสิ ที่ว่าแม่เห็นตัวใหญ่ๆอ่ะ เดี๋ยวมาดูแม่จะชี้ให้ท่านผู้ชมดูนะท่านผู้ชมเอาแม่ชี้เลย
ที่อันก่อนบอก
ชี้ที่ตัวแม่เห็นน่ะแม่เห็นตัวไหนแม่ก็ชี้ตรงนั้นแหละ
มันไม่ไม่ไม่มันเหมือนกับหายไปเนาะ
ตัวเลขหายบอกแม่
อ่า
เขาบอกว่า
ตัวเลขหาย
แม่บอกว่าตัวเลขหายนะท่านผู้ชม
มันไม่ชัดเหมือนแต่แรกนะ
อืมเขาให้เห็นแวบเดียวใช่ไหมแม่
จ้า นี่ นี่เลขหก
แปดตัวใหญ่เนาะแม่เนาะ
แปดตัวใหญ่
เลขห้าก็ใหญ่นะชัดนะผมมองเห็น
จ้า
แปดห้าห้าแปดเนาะแม่
แปดห้า จ้า
แปดห้าห้าแปดอะชัด
ชัดเลย
อืม เห็นไหมแม่ ชัดไหม
หา
ชัดเนาะแปดห้าเนาะแม่เนาะ
เห็นแต่แปดห้า
แปดห้าชัดเจนนะผู้ชมแปดห้าห้าแปดนะท่านผู้ชม ชัดอยู่เหมือนกันนะ สามตัวแม่เห็นอะไรนะสามตัว แม่มองเห็นตัวไหนตัวสามตัว
โอ้ย เนาะ
แม่เห็นตัวไหน
นี่น่ะเจ็ดห้าหรือแปดห้าเจ็ดห้าแหละ
เจ็ดห้าข้างล่างบอกแม่
จ้านี่
อืม
นี่เจ็ดห้า
แม่เห็นกี่ตัวเยอะทำไมเห็นหลายตัวจัง
เนาะ แต่อันนี้นะมันใหญ่
อืม แปดห้าตัวใหญ่นะท่านผู้ชมอยู่ตรงนั้นนะครับ
จ้า
แปดห้าห้าแปดเนาะแม่เนาะตัวใหญ่เนาะ
จ้า
คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนส่องเลขนะครับท่านผู้ชม ตัวเลขชัดเจนนะโดยไม่ต้องรูปนะท่านผู้ชมมองไปแคปหน้าจอไว้นะครับท่านผู้ชม มองเห็นหลายๆตัวนะท่านผู้ชมเนาะส่วนตัวเลขตอนตัดต่อนะท่านผู้ชม ถ้าเห็นตัวไหนแอดมินก็จะ เขียนไว้ให้นะท่านผู้ชมบางตัวเลขอาจจะไม่ได้พูดนะท่านผู้ชม แต่ทางแอดมินก็จะ เวลาตัดต่อก็จะเขียนไว้ให้นะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมเนาะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่องคนส่องเลข เดี๋ยวเรามาถามคุณแม่อีกรอบนึงนะท่านผู้ชมนะก่อนที่เราจะ แม่ตกลงเห็นตัวไหนชัดครับ
แปดห้า
แปดห้าชัดเจนใช่ไหมแล้วตัวอื่นมีชัดไหมแม่
จ้า ไม่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เหมือนบ้านหนึ่งเจ็ด
แต่แปดห้าชัดใช่ไหม
แปดห้าตัวใหญ่เลย
แปดห้าตัวใหญ่เลยใช่ไหมแม่ เห็นไหมแม่ดูสิ
ให้ให้คนชมดูเอาเอง
ให้ท่านผู้ชมดูเองใช่ไหม
จ้า
อืม
ดูเอากับตากับดวงบุญวาสนาของเรา
อืมเอ้แม่ทำไมตรงนี้เห็นมองเห็นตัวเลขเหรอแม่แม่มองเห็นเหมือนผมไหม เนี่ย เนี่ยเลขห้านะแม่เนาะ อันนี้เลขหกนะแม่นะ
จ้า
ใช่ไหมแม่ดูสิ อันนี้เหมือนเลขหกนะ เลขหกนั่นแหละใช่ไหมแม่ดูสิ หกห้าห้าหกอ่ะใช่ไหมแม่
จ้า
เนี่ย เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันหรือเปล่าครับ ใช่ไหมแม่ใช่เลขหกไหม แม่ว่าเลขหกไหม
จ้าจะตัดสินก็ไม่ได้หรอก กลัวมันผิดแล้วก็ว่าก็หก
เห็นไหมแม่เห็นตัวไหน
มันจะแปดห้าอย่างเดียวแหละ
เหรอแม่เห็นแปดห้าใช่ไหม
จ้า
คุณแม่ท่านเห็นแปดห้านะท่านผู้ชม แม่เห็นแปดห้าตัวเดียวนะผู้ชมเนาะ ก็ดูนะผู้ชมนะตัวเลขก็ขึ้นหลายจุดนะท่านผู้ชม ก็ดูแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า แม่ตะเคียนทองชื่ออะไรนะแม่ลืมละ
สวรรค์มาลาเจ้าแม่สวรรค์มาลา
คุณ เจ้าแม่สวรรค์มาลานะท่านผู้ชมก็ให้ตัวเลขแล้วเนาะนั่นน่ะท่านเขียนให้แล้วนะท่านผู้ชม
แปดห้าเนาะ
ก็แคปหน้าจอไว้นะครับท่านผู้ชมเนาะ แคปหน้าจอไว้เลยนะท่านผู้ชมเพราะว่างวดที่แล้ว แม่สวรรค์มาลาให้ถูกทั้งบนทั้งล่างนะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่องคนส่องเลขนะครับท่านผู้ชม ตัวเลขให้แล้วนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับแม่สวรรค์มาลาเนาะหรือแม่ตะเคียนทองที่ปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชม งวดที่แล้วให้ถูกทั้งบนทั้งล่างนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขก็เพื่อเป็นแนวทางนะท่านผู้ชมในงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมสองห้าหกสามนะครับ ขอฝากกดติดตามช่องคนส่องเลขด้วยนะท่านผู้ชมฝากไว้ในอ้อมใจท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะบอกท่านผู้ชมว่า บ๊ายบาย